สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่เล FC สุขุสุคน มื้อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านค่ายสว่างอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้อง กับพ่ออัมพรมื้อนี้เพิ่นจะมาฝากพี่น้องเฮาจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามพ่ออัมพรกันได้เลยครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
พ่อแนะนำตัวอีกจักเที่ยนะครับพ่อ
ครับผมออมพรอยู่บ้านค่ายสว่างหมู่ 8ตำบลนาดี
ครับ
อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
เบอร์โทร 0620563252
ครับ ย้ำอีกด้วยพ่อ
0620563252
ครับ แม่นี่พ่อเปิดไลน์เป็นไดครับพ่อ
เปิดแบบเกษตรกรเลยเปิด
เปิดแบบเกษตรกรเนาะ
49ครับ
49ครับพี่น้อง
ครับเปิด49,000
มาเบิ่งอัตลักษณ์ของเพิ่นนะครับพี่น้องฟังมาฟังราคากันไปแล้วได้เบอร์โทรแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อัตลักษณ์เพิ่นครับพี่น้อง เอาความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับพ่อแม่นี่
ก็สูงกับบ่เท่าไรแล้วครับมันได้ความยาว
อ๋อ
สูง125 26บวกนี่นะครับ
125 26บวกเนาะ
ครับอยู่ระดับนี้ล่ะเพราะว่า
ครับลำตัวยาวดีเนาะพ่อเนาะ
ยาว
ครับ ผสมแล้วบ่พ่อแม่นี่ผสมมาแล้วบ่
ผมแล้วติดแล้วครับ
ติดแล้วเนาะได้จักเดือน
2 เดือนกว่าแล้ว2 เดือนกว่าแล้ว
ได้2 เดือนกว่าเนาะ
ครับ
รับประกันท้องบ่พ่อ
รับประกันท้องครับ
รับประกันท้องครับกับพ่อพันธุ์ใดพ่อ
พอพันคุ้มฝูงนี่นะครับ
พ่อคุ้มฝูงใหญ่เนาะ
ครับคุ้มฝูงในแบบเขารับจ้างเชิงน้ำบ้านเขานี่แหละครับแบบว่า
ครับ ครับพ่อ
เขาเจ้ารับจ้างเชิงนะ
ครับรับจ้างเซิงเนาะ ครับ ท้องเพิ่นเป็นท้องที่ใดพ่อ
ห้องที่2ครับห้อง
ท้องที่สองมาแล้วเนาะเพิ่นได้ลูกมาตัวหนึงแล้วครับแม่นบ่พ่อ
ครับ มันก็ขายไปแล้ว
ครับได้ขายไปแล้วเนาะครับมาเบิ่งครับ อ่างยาวอ่างลึกครับพี่น้องโอ้เนื้อหนังดีครับ
หนังดี
ลำตัว สวยครับแม่นี่
เลี้ยงง่ายพวกอย่างนี้คนเหียนเลี้ยงง่าย
โอ้เลี้ยงง่ายเนาะ
กินยาว่ามันเสียมเหียน
ครับขาก็ใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ครับขาใหญ่ดี
ขาใหญ่ใส่ถุงเท้าครับพี่น้องมีกำไล หลังกำไลหน้าครับพี่น้องโอ้แม่นี่เบิ่งด้านหน้าครับพี่น้อง โอ้ตาแต้มนะครับพี่น้องเบิ่งนะ เอาด้านหน้าก่อน ครับเบื้องด้านหน้าครับเอาจับเข้าเลยพ่อ จับเข้าจากน้อยครับเบื้องด้านหน้าครับพี่น้องโอ้ด้านหน้าตาแต้มแก้มจ้ำ ข้ออ่องถุงน่องขาวครับพี่น้อง ยกขึ้นจับบาทในพ่อเบื้องข้ออ่องเพิ่น ครับมีอ่องข้อครับ เนาะ ครับพี่น้อง เบิ่งแข้งขาดีเล็บบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิ
ครับดึงมาพี่เลยพ่อ ดึงออกมาเลยครับ เป็นเขาขั้นซ้อนครับแม่นี่เป็นเขาขั้นซ้อนแม่นว่าพ่อ
ครับเขาขั้นตอน
เขาขั้นซ้อนครับพี่น้องโอ้ครับพี่น้องตาแต้มดีบักเผาใหญ่ครับงามๆเลยครับพี่น้อง โอ้ยครับพี่น้อง
เป็นเรื่อง
หลังบักใหญ่ครับ
ราคาเกษตรกรเฮา
ครับหลังบักใหญ่
กันงามกันสูงกว่านี้มันก็ราคาไปจังนึงอีก
ครับ ครับ ราคาเกษตรกรเนาะพ่อเนาะเอา
เกษตรกรมาแบ่งปันกันไปเลี้ยง
เดี๋ยวเบิ่งด้านท้าย เบิ่งทั้งท้ายครับพี่น้อง เบิ่งท้าย เล็บก็สวยครับพี่น้องแม่นี่ ครับเงาหางใหญ่ หางก็ยาวดีครับพี่น้อง นมซีเต้าบ่พ่อ
ต้องซื้อเจ้า
นมซีเต้าครับพี่น้อง เขาครับพี่น้องเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอา พ่อเอามาฝากพี่น้องราคาเกษตรกร
เลี้ยงง่ายกินยาดี
กินยาดีเนาะ ครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาครับ ลำตัวใหญ่ดียาว
ใหญ่
หนาหลังหนาหลังใหญ่เนาะ
ครับหนังพ่วมสิเปแล้วนี่
ครับ ครับพี่น้อง งามครับมักมองได้มันแน่พ่อควายตัวนี้
โอ้ก็มักเบิดนะครับมันบ่มักแต่มันว่ามัน เตี้ยน้อยน้อยเดียวทันละ
ครับ
มันแต่งบ่ได้เนาะแต่ว่าความยาวไม่หมองตี
ครับ ครับ
ผลดี
ครับ
หนังดี
ครับ ครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง
เป้ากินแต่หญ้า
ครับเบิ่ง ครับพี่น้องเบิ่งท้าย เบิ่งแข้งขาใหญ่ดีครับ มีสองจิมครับแม่นี่
หาบ่มีดอกราคานี่ก็ได้
ครับ 49,000 บาทบ่พ่อ
49,000 บาท 9,000 บาท ต่อรองได้อยู่ดอกครับ
49,000บาทต่อรองได้เนาะ
ครับ
ครับเอาดึงมาพี่ดูพ่อดึงย่าง ไม่พี่น้องเขาเบิ่ง ชัดๆเพื่อตัดสินใจอยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ ครับเบิ่งครับเอาครับ
พอบ่
เล็บดีเล็บสวย ครับหน้าสวยครับพี่น้อง เบิ่ง
ตำนี้กับหูมันพัดเขาแน่นอนทนละบ่หลาย
อ๋อ ตำนี้นี่หูเป็นหูหน่อยๆบ่พ่อ
ครับ
เอาหยุดให้พี่น้องเขาเบิ่งจะเบิดด้วยพ่อ นี่เนาะ
ครับ
มันเป็นอย่างละพ่อนี่
มันพัดให้เขามันซื้อ
โอ้พัดใส่เขาแต่ว่า
กล้วยเขาตัวละ แสนกว่ากับหูคือกันนี่นะก็มี
ก็บ่ใช่ปัญหาเนาะพ่อเนาะ
ไม่ใช่ปัญหาดอก
หูเพิ่นเป็นถือกอีหยังละพ่อ
มันถือเขามัน
ถือเขาบ่เป็นโรคเป็นหยังเนาะ
บ่เป็นโรคบ่เป็นหยังก็โรคมันแดงตัว
ครับบ่เป็นโรคเป็นหยังเนาะครับพี่น้อง ครับหูเพิ่นมีนิดหน่อยครับพี่น้องก็เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ก็บ่เป็นปัญหาหยังจังโทรสอบถามพ่อเขามาครับพี่น้อง
ครับปัญหา ราคาบ้านๆเฮานะ
ราคาบ้านๆราคาเกษตรกรครับเบิ่งหลังสะอ่อนหลังเพิ่นครับพี่น้องโอ้หลังใหญ่หลังหนาแม่นี่ส่งลูกดีเนาะพ่อเนาะ
ครับส่งลูกดี
ครับโอ้ครับ ครับนี่ครับนมซีเต้าครับพี่น้อง ครับ นมสีเต้าแดงๆน้อยๆงามๆเลย ครับ เอาดึงมาพี่พ่อ ยางแล้วเห็นยางทายางทา เดินครับ เพิ่นจะกินยาครับ ครับเอา
นี่หยัง
ครับสุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อทำคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเขาได้รับชมกันอีกในเด้อครับสุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ